นั่งด้านข้างจะได้โดดเร็ว
แล้วมันถ้ากดตัว F ออกมันก็จะออกไปเลยเว้ย
สวัสดีทุกคนนะครับผมชื่อบอสวันนี้เราก็มาเล่น Black Hawk Rescue Mission 5 วันนี้เราจะมาโดดร่ม
ถ้ามัน
200,000 เมตรเอ้ย 200,000 ฟุตกันนะครับพี่น้อง
ๆแล้วเราต้องเปิด OBS อ่ะ
เช้าพอดีมา
เยี่ยบอย
ไป
ไปพร้อมนะพี่ป๊อตขึ้น
ไปทุกคนขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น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 
เช้าดีเลย ไปไปไป
200,000 เมตรไอ้ทุย 200,000 ฟุต
ไปฮะ
ฉันโดดยังไงวะน่ะนี่ไม่ตายเหรอวะ
มี
แต่ไม่ตายลูก
มี
อโปแน่ใจนะว่าลิตเติ้ลเบิร์ดขึ้นไวกว่า
สองแสน
เนี่ยของกูขึ้นเร็วกว่าอีก
อโปแน่ใจนะ
ไม่วินแค่ต่อให้เฉยวินต่อให้เฉย
เดี๋ยวนะไม่ใช่แล้ว
พี่จะสวยโอเค
เลยอันวิ่ง
แค่ต่อให้
ตอนนี้ ใช้พักในการช่วยนะครับ
เอาไป
อโปเราขึ้นที่หลังลิตเติ้ลเบิร์ดฮอลล์ดิ
เถอะโดดทีหลังเอง
เอ้ยแกใบพัดตั้งเยอะสุดท้ายแรงยกไม่ค่อยมีแล้ว
<laughs>
พอตั้งหลายใบพัดก็ตั้งเยอะ
แรงยกมันน้อยไงถ้าเป็นฮอลำใหญ่แรงยกใบพัดใหญ่แรงยกมันจะเยอะ
ไอ้โดดตามอากาศได้ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งบนท้อง
นี่ โอ้โห
โดด
จากการอากาศเออเอาไปแบบพี่บอสเดี๋ยวส่งคนกันส่งคนขึ้นข้ามหอ
เออเป็นฟิว
มึงส่งคนกันทางอากาศเลยเหรอวะ
เป็นฟิว
เอาดิพี่บอสเอาดิพี่บอสรอก่อนพี่บอสส่งคน
ฟิว ฟิว
ทางอากาศนะ
ข้ามหอ
ฟิวฟิว
ส่งคนข้ามหอ
เป็นฟิว
ได้เหรอวะแล้วอ๋อแม่งโดดไปแล้วอ้าว
ใช่น่าจะได้เหรอพี่บอส เอาใครโดดแล้วนั่นไอ้บูกินเฮ้ย
พี่บอล กินหมด
ไปแล้ว
ไอ้พวกกินโดด
มันหลุ
เอาไปแล้ว
ดเว้ยไอ้ยี่มันตกเว้ย
พี่บอสรอก่อนพี่บอสเดี๋ยวส่งคนข้ามหอพี่บอสส่งคนข้ามหอ
ออกฮอ ให้บูเดี๋ยวเป็นมึงคิดว่าไอ้
เอาเดี๋ยว
นะ
บูกีมันจะไปหาลิตเติ้ลเบิร์ดไหม
นั้นลง
มันไม่พี่บอสมันดิ่งออกไปแล้ว
พี่บอสไอพี่บอส
ว่า
ไอลงมาก่อนลงมาก่อนส่งคน
ส่งคนข้ามหออ้าวไอ้บูกีลงน้ำเฉย
ไม่เราถึง 200,000 ก่อนเราถึง 200,000 ก่อน
แล้วส่งคนข้ามหอ
เอาไปแล้วมัน 200,000ต้องกระโดดเลย
แต่แล้วก็โดดพร้อมกันเนี่ย
200,000ให้เป็น200,000
เฮ้ยเดี๋ยวจะลองดับหอดิ่งลงมาเลยดิ
โอ้โห อ้าวมีบางคนลงไปก่อนแล้วรอบนี้เราลงมาหมื่นลง 200,000 นะครับ
ต้องเปิดกล้อง
ตอนนี้30,000ละ
เย่
ตอนนี้พี่อยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
พี่บอสอยู่คนเดียวแล้ว
เงา
มา
เหงาเลยที
ดูพี่โดดร่มมาดูพี่โดดร่มมา เดี๋ยวพี่โดดโชว์ให้เด็กๆดูเลย
แต่ว่าพี่ว่าเราโดดลงมาตรงหอโดดลงมาตรงหอผมอะ
มันจะกะถึงเหรอวะ
ถ้ามัน Battlefield อะโดดลงมาจากเครื่องบินก็นะ
ให้ไอ้ เออมันจะกะถึงบอกว่าวะ
มีคนผ่านไปพัด มีคนผ่านไปพัด มันพุ่งผ่านไปพัดไปเลย มันพุ่งผ่านไปพัด
ของจริงคือคนแหลกของจริงคือคนแหลกนั่นน่ะ
เออจะต้องโดดไปพัดหมุนเร็วด้วย
เออใบพัดมันเยอะด้วย
เมื่อกี้มันผ่านไปพัด
แม่ชื่อกูติดว่ะ สุดยอด กูแหละชอบกับสิ่งนี้เนี่ย
สุมไฟถิ่มดีแล้ว
ใครมาวะ
ใครจะไปเล่น GTA แบบ Roblox บ้างใครจะไปเล่น GTA แบบ Roblox
ไอ้มูนซิตี้ปะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เราจะไป
ไอโปดูไฟดิโก้ไฟไอโปดูไฟ
ห้องเข้าดิ ไหนวะ
ไฟเนี่ย
เอ้ย80,000แล้ว
ไฟดิโก้ไฟดิโก้บนฮอ
80,000
เอาถึงไอ้80,000แล้วอ่ะยังไม่ถึงที่กี่
เอาแล้ว50,000
เราไป50,000 เลยโดดเลย
มันหลังท้าย
โดดเลยเวลาพี่บอสโดดเลยเวลา
ย
กระโดดเลยไหมัพี่บอส
งจะ ให้ถึง200,000 ไง
ไม่
เรานัดกันไว้อะที่เรานัดกันไว้อะ
พุ่งมา 200,000
อ๋อ
โดดสูงกว่า
โอ้โหขึ้นเกิดมันช้าไอ้ตอนแรกคิดว่ามันขึ้นเร็ว
โดดร่ม โดดร่ม 200,000เมื่อกี้ตัว
ใบพัดมันเยอะเดียวมันเบิดอ่ะใบพัดมันเยอะ
นายกมันน้อยอ่ะ
พี่ว่านะทำไม
ของจริงก็ต้องเบิด
ใบพัดมันเล็กใบพัดมันเล็กด้วย
เวลา มันเร็วกว่ามึงดูพระอาทิตย์ดิ
ไอ้อะพี่วินทูนซิตี้
พระอาทิตย์กูว่าแล้วทำไมแม่งมืดเร็ววะ
ใบพัดมันเล็กอ่ะ
ไอ้แต่ที่เป็นมูนซิตี้มันเป็นแบบแนวอะไรอะพี่
ทำไม
แนวมันเหมือน GTA เว้ย
ดาวพูดไหมค่ะ
มันเหมือน GTA ก็ roleplay แบบมันบนแบบเป็นเมืองอย่างนั้นเลยเมือง
ไหนลอง
พี่ว่ากี่หมื่นกี่ฟีตแล้ว
170,000ไอ้120,000
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่หลอกกู
ถ้าคนเห็นคนเล่นมัน 25
มันหลอกอะ
ไอ้โปรเพิ่งแล้วเพิ่ง70,000เอง
นี่120,000เนี่ย
ต้อง70,000
เราจะ เดี๋ยวถึง200,000ปุ๊บเดี๋ยวพี่หยุดนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่เบรก
อ่าไปโปรดูด้านบนใบพัดมันเริ่มไอ้นี่แล้ว เนี่ยใครปาแฟร์ <laughs> เปิดไฟฉาย เหี้ย
<laughs> ระเบิดควัน
<laughs>
ตอนระเบิดควันใส่
ปล่อยแฟร์
พอทิ้งระเบิดเยอะ
ตอนนี้ 140,000แล้วตอนนี้140,000แล้ว
เป็นพอทิ้งระเบิด
ไอ้เดนเบิร์ดสูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
80,000
80,000พี่140,000
พี่วินเห็นอะไรตรงมือผมปะ
จะ 150,000แล้ว 150,000แล้ว
ไงวะ ไอ้นี่ <laughs> บึ้มทั้งลำเลยนะบึ้มทั้งลำเลยนะ
โอ้โห
บึ้มทั้งลำเลยนะ บึ้มทั้งลำเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเอาละ
ถ้าเป็นชีวิตจริงกูว่าฮอแม่งสูงขึ้นเป็นขนาดนี้หรอฮอแม่งตกหลุมอากาศก่อนนะ
โป่ง พี่บอลนะผมลงก่อนแล้วนะไม่เริ่มไม่ไหวแล้ว
อืม
โอเคเดี๋ยวเฮ้ยเราไม่ต้องโดดเราจะดับเครื่องลงไปเลยเว้ย
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
พร้อมนะ ไปแล้ว
หงโลก
<laughs> ไปแล้ว
ไอ้ดับเครื่องเลย
ไปแล้ว
โดดแล้วนะกูโดดแล้ว
ใครจะโดดก่อนก็โดดนะคอมยัง
กูโดดแล้ว
จะโดดก่อนก็โดดกู ดับฮอแล้วดับฮอแล้ว
ดับหอ
อยู่ด้วยกันไปก่อน
ไอ้ดับ
กูโดดแล้วนะ
เอาแล้วฮอดิ่งลงไปด้วยความเร็วสูง
หอแล้ว
กูโดดแล้วนะกูโดดแล้วนะ
ฮอลงมาด้วยความเร็วสูง โป้ง
วง
ไม่เป็นไรเลยพี่บอส
ไอ้ที่
ฮอไม่เป็นไร
น่าจะพี่ว่าระเบิดแล้วมั้งเนี่ยหอ
ให้พี่บอสเอาแค่ฮอเด้งให้พี่บอสแค่ฮอมันเด้ง
เด้งว่ะไอ้เค
อ้าวทำไมคอมอยู่มันขึ้น
กลางโลก
พี่วิ่งที่ผมจะกระโดด
<laughs> เอาคอม
กลางโลก
ไปไหน
เอากระเพงลง
เอาออกป่าเดี๋ยวนี้
โอ้โห
เอาแล้วมันเข้าป่ากันเหรอวะ
เอาคอม <laughs> เผาได้ไหมนะ
มันเข้าป่ากันเหรอวะ
เฮ้ยคอมฝั่งนู้นคอมฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีหินอยู่ฝั่งนู้นมีหินอยู่
ไม่ได้ ไม่ได้
เข้าป่ากันเหรอมันเข้าป่า
มันเข้าป่า
เข้าป่าดิ
พี่บอสจะ200,000แล้วพี่บอสบอกว่าจะเตรียมผมเลย
วันนี้จะเดินเข้าป่า
เอ้ยเดี๋ยวขอขับฮอเล่นแบบ
พี่บอส
ไอ้เพื่อนไม่ต้องขึ้นมากูแค่ขับฮอเล่น
ว่า
จะ200,000แล้วพี่บอสอะเตรียมผมเลย
อีกนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ขับฮอเล่นแบบ
เฮ้ย
5 6 7อันนี้ถ้าเกิด200,000ปุ๊บพี่จะเบรกก่อน
200,000
4 5ถึง200,000นะครับทุกคนเรามาโดดกันดีกว่า
คอมอันนี้ขับฮอเล่นนะคอม
พี่หนูกลางร่มมาแล้ว
หนึ่ง อ่ะทุกคนมึงนับถอยหลัง
พี่ ไอ้
เออบินไปดู ATC ว่ามันมีอะไรบ้าง
กูบอกให้นับถอยหลังนะนี่เดี๋ยวนับถอยหลังให้หน่อย
10 9 8
เดี๋ยวนี้มีอะไรวะ
6 5 4 3
นี่อะไร
2 1โดด
ไปกูโดดแล้วไปแล้ว
จะชนหอมเขาได้จะชน ATC กูจะชน ไม่ชน ATC
เพล งสุดเร้าใจ
จอดก่อน
ไม่ชน ATC
ลงไป เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเฮ้ยฮอเฮ้ยเดี๋ยว
ถ่าย
เข้าไปได้ด้วยเหรอนี่
คืออะไร
ไม่ได้นี่หว่ามันมีให้กด
ขึ้นเข้าไป
เอฟเข้าไป เข้าไม่ได้เป็น ATC
รอเช้ารอเช้าฮะรอเช้า
น่าจะรออัปเดตหน้าเลย
รอเช้าทำภารกิจ
ประตูยังไม่ทำเลยยังเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมโง่เลย
เออประตูไม่ทำ
ข้างในเขามีของ
กูโดดลงมาแล้ว
พี่บอสรอเช้าไหมล่ะ
ไอ เวเตรียมไปรับพี่ เตรียมรับพี่
เดี๋ยว
มาแล้ว
เดี๋ยวจะดับฮอละเดี๋ยวให้เดี๋ยวเราเข้าห้องนั้นไปนอนดีกว่านอนพักรอเช้า
ไม่ใช่รอเช้าโอ้มันเพิ่งมืดเองมันเพิ่งมืด
อ๋อจอดบนหลังคาเลย
โอ้โหลงโคตรช้า
มานอนมานอน
ไอ้เหี้ยไล่เดี๋ยวไล่ไปนอนเหมือนแม่กูเลย
<laughs>
นอน
This is ความจริง
ไปแล้ว
ไม่ได้โม้
อ่ะยิงละยิงละ <laughs> ยิงละโป
ตอนนี้คือลงช้ามาก โหลงก็ช้า
อือตาย
มีคนแตกแล้วหนึ่ง
นอน
ตูด
อ่ะให้ตัวไหล
ที่ของยา
ตูดเป็นรู
<laughs> ตัวนั้นนอน
ตูดเป็นรู
อ่ะตูดเป็นรูเหรอ
ตูดเป็นรู
ตูเป็นรู
ตูดเป็นรูเลย
นอน
ไม่สมจริงต้องเพิ่มรูให้มัน
<laughs> เอาตูดเป็นรู
เดี๋ยว
แป๊บเดี๋ยวกูไปเอาระเบิดก่อน
นี่เราพี่บอสลงมา
มึงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อ
<laughs> นอน
เดี๋ยวกูเอาระเบิดก่อน
ลงมาตรงผมเลยพี่บอสเห็นชื่อเยอะ
ี นอนตกหมอนด้วยอ่ะ หมุน หมุน อีเวยผมโดนไหลอ่ะ
เฮ้ย
โดนไหล
โอ้โหห่างกันมา20,000 ฟีต
ๆ
เอ๊ะเราไม่ได้
ปีนเฮมีไร้ลาว
ยิงแล้ว
ขึ้นเอาฮอขึ้นมาตอนเช้าโดดตอนกลางคืนสัตว์
เป็นตัวละครวินไม่สมจริงไงเดี๋ยวเราเพิ่มรูให้
เนี่ยเวลาโดดพี่ชอบคือส่วนใหญ่เวลาพี่โดดร่มอะแม่งมาโดดตอนกลางคืนตลอดเลย ไอสัตว์ เหี้ย
ให้เจนยิงตูด
รู รูด้วย
เช้าทำเลย
บอสยังไม่ลงมาอีกเหรอ
โอ้โห ห่างกันเป็นหมื่นนะ
เดี๋ยวพี่บอสแบบ ไอ้โป ยิงกู
น่าที่ไม่จริงถ้าเกิดไม่เกิดโซนิกบูมว่าคนไม่ตายห่า แม่งตายเลย
ถ้ามันมีคนที่โดดร่มจากชั้นสตราโตสเฟียร์ไอ้นั้นอ่ะเขาเหลือความเป็นเสียงเลย เพราะโดดจากชั้นสตราโตสเฟียร์ แล้วความเร็วเหนือเสียงด้วย
เอ้ยถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไปทำภารกิจอ่าว เรือ ภารกิจอ่าวเรือ
ฮัลโหล
แต่ว่า
เดี๋ยวลงมาแล้ว
ยังไงมึงเห็นมันนะ
เห็นแล้วใช้กล้องสอง
เครื่องบินเครื่องบินยิงมันยิงมันเครื่องบิน
เครื่อง
ยิงทำ
เอ้ย
บินเครื่องบิน
เหี้ยอะไร
เอ้ยยิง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 
เครื่องบินเอาสีแลบยิงมาเอาสีแลบยิงมา
จี้จี้ จี้เปี้ยงเออ
ยิงมัน
สีแรมสอยสีแรมสอย
เอเคยิง
โอ้มึงไม่ ท่านผู้ชมครับดูมันยิงผมครับ
ไอ้ยิงมัน
ใหญ่จริงเฮ้ย
เข้มอ่ะ
โอ้ที่จริงคือถ้าเกิดโดนไข่คือแตกอะ
มันมีแบบ
แอะ
มันมีกล้องจับความร้อนด้วยแบบกล้อง
อู้
อีเดี๋ยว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 
อ่ะก่อนจับความร้อน พี่บอสออกมา
ไอ้
เดี๋ยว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 
พี่บอสออกมา
เอาไปไหนแล้วล่ะ
ลงดีๆลงดีๆ
ตรงคออ่ะ ไอ้ตรงคอที่มันเป็น
มากูเดินกลับ
แบบกล้องของผมเป็นมาให้มัน
อ่ะโอเคขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ
ยิงโดนที่นี่เราอุ๊บเลย
ก็ขอบคุณครับที่ดู